สวัสดีครับ ภารกิจเราวันนี้นี่ครับ เรา อ่ารับภารกิจจากจากพี่หนึ่งนะครับ มาให้ มามอบนะครับ เป็นถุงนอนนะครับนี่เดี๋ยวน้องกำลังแกะอยู่ตอนนี้อ่าหัวหน้าเผ่ากำลังเรียกทีมงานครับ
เร็ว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 
หัวหน้าเผ่านะครับนี่นะ
เตรียมตัวมารับของ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวรอ unbox ก่อนครับเดี๋ยวจะแจกให้คนละถุงนะนี่น้องๆยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับ ตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะ
เต้นครับ
หนาววะหนาววะ
หนาว
เออ
หนาวเหมือนแมนยูเลย
โอเคครับ นี่ครับถุงนอนโอ้ไม่ใช่ราคาถูกนะครับนี่ สามเก้าเก้าครับ
สามเก้าเก้าครับ
ปาดทุ เคยมีบ่นี่เคยมีบ่นี่
ว่าครับ
โอ้โห โอ้หนาเลยครับนี่
ดีครับ
โอ้ ผมอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ก็ได้ครับรุ่นนี้ โอ้โหนี่ครับ
เออมีคนหมวกพอไหม
นี่โอ้โห
เออ
โอ้นี่ครับโอ้ยมันมันพือออกได้นะนี่
คือออกได้
ได้
เป็นประพรมได้ใช่ครับ โอ้อุ่นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเอามามอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมอบให้ ฐานหัวหน้าเผ่าครับสี่สิบถุง เนาะเนี่ยเขาอยู่ ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งที่หนึ่ง
ผมในนามหัวหน้าเผ่าผมขอขอบคุณคุณหนึ่งนะครับที่มอบถุงนอน มามาทั้งหมดจำนวนครบคนที่อยู่ในฐานนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอให้คุณหนึ่งเจริญรุ่งเรืองมากๆยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับมาครับแจกเลย
มา
โอเค จริงๆถ่ายถ่ายใกล้นะพี่ อืม วันนี้มากับเชฟเอนะครับนี่เดี๋ยวเอาให้เชฟเอขึ้นไปข้างบนด้วย
ได้
ครับเพราะว่าบนยอดเขาอยู่หนาว
หนาวเหมือนกันครับ
เออ
เหมือนตากล้องผมวันนั้นนอนสั่นนะครับ โอ้ได้ถุงนอนเลย
เอาวะน่ะเอาวะน่ะ เออมาตอนเช้าดิ นี่ครับโอเคครับ
เออ
อ่ะ
ครับนี่ครับ
ครบนะสิบหกคนครบนะ
เป็นความอบอุ่นนะครับจากพี่หนึ่งออสเตรเลียนะครับ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ที่แจใจดีมากครับสนับสนุนเราตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เวลาเรียกใช้งานก็ให้มัน เร็วๆหน่อย
เออจนฮอดมานี่เราก็ยัง
ดังๆเนี่ยดูดังเนี่ย
เออ
สนับสนุนอยู่
นี่ยังก็อยากให้
ขอบคุณมากๆครับพี่หนึ่ง
มาที่ใส่
ครับ หลังจากที่นำไปแจกฐานข้างล่างนะครับก็เหลือบางส่วนนะครับก็จะมอบให้ให้กับพี่ชายนะครับพี่เอนะครับเอาไปภูเขาอีกลูกนึงนะครับข้างบนนะครับเพราะว่าอากาศน่าจะหนาวครับก็มอบถุงนอนให้พี่ชายไปครับ
ครับ อ๋อยังไงก็ผมก็ขอบคุณพี่หนึ่งนะครับที่สนับสนุน สิ่งของพวกนี้ให้กับพวกผมนะครับ ผมก็จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับให้กับ แบ่งปันพี่น้องทหารเราครับที่อยู่ชายแดนนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่หนึ่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็นะครับได้รับนะครับสาลี่นะครับญี่ปุ่น พี่หนึ่งอีกแล้วนะครับพี่หนึ่งจากออสเตรเลียนะครับสั่งมาให้สี่สิบลังนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป drop นะครับตามแผนจากตามตามฐานต่างๆนั้นที่ฐานแรกครับให้ให้น้องนะครับทหารไว้ นะครับห้าห้ากล่องแล้วก็ฝากให้ ให้ทีมงานอีกอีกชุดหนึ่งนะครับจะวิ่งมาเอานะครับสองกล่องก็ขอบคุณพี่หนึ่งมากๆครับที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ นี่ครับรีวิวสาลี่ครับ นี่
ผลไม้กรอบๆครับ
นี่ครับ โห ขอทดลองครับ
กินไม่เปลือกได้หรอ
อืม กรอบอะไร
นี่ครับผ้าห่ม ที่พี่ ส่งมาจากขอนแก่นที่พี่มันส่งมาจากขอนแก่นนี่กำลังจะเอาขึ้นรถเข้าไปข้างในแล้วครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราเอาผ้าห่มนะครับที่พี่พรนภานะครับส่งมาจากขอนแก่นนะครับพี่น้องขอนแก่นเขาเออ
เออ
มันส่งมาประมาณสี่สิบผืนนะครับ
อู้หลาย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 
เออเดี๋ยวผมจะ ผมโทรหาเพื่อนแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างในแก โทรประสานงานแล้ว
อืม
เดี๋ยวเข้าไปให้นะครับประมาณยี่สิบผืนก่อนครับ โอเคครับไปกับสุดหล่อของเราครับโอ้วันนี้มันแต่งตัวรอครับคุณครับโจอี้กันเนอร์
เต็มยศทุกวัน
เห็นยศทุกวันนะครับโอ้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูนะครับว่า ทางเข้าไปก็ลำบากนิดนึงนะพี่น้อง
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ คุณหมอนะครับ หมอชาญ ภารกิจของเราวันนี้คือ ส่งบักทันเดี๋ยว ไปส่งทันนะครับ ไปส่งทันอยู่หน้าแนวนี่ครับ แก่เลยนะ ขอบคุณพี่หนึ่งนะครับ จากออสเตรเลียที่ส่งผลไม้นะครับ ส่งทันมาให้ พี่น้องทหารในแนวหน้าเราได้รับประทานนะครับ ขอบคุณ พี่จ่าแซมนะครับพี่จ่าพรที่เป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผม พี่วันนี้พี่แกไม่ว่างครับ ติดภารกิจเลยมอบให้ผมสองคนครับ ทำหน้าที่ส่งของ ส่งผลไม้ให้พี่น้องเราได้กินนะครับ ได้รับประทาน
นี่นะพี่นะ
ซ้ายเลย ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ